สวัสดีครับผมจะในห้วยราชครับ หลังจาก เจ้านี่ยามหนูได้ตัวหนึ่งครับผม เลยจิมาเฮ็ดแนวกินครับมื้อนี้สิบ่ออมครับผมเพราะว่าผมก็ออมกินไปแล้วไปกับทีมงานดับแนวก็ออมกินคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็เลยว่าสิย่างแล้วก็สิตำบักฮุ่งครับผมนี่ บักฮุ่งสดๆเลยครับ ติดตามครับมา ถอนขนหนูก่อนเลยครับผมมา ตำบักฮุ่งครับมื้อนี้เบื่อออมครับออมมาหลาย คาบแล้ว ลวกอย่าเพิ่มลวกหลายเพิ่นว่าทีมงานดับแนวเพิ่นแนะนำผมครับลวกตั้งหัวก่อนครับผม ถอนหัวก่อนนะ ถอนทีละหน่อยครับ ขันลวกหลายๆถอนบ่ทันครับผม มันจะยุ่ย หนังมันจะยุ่ยออกมา มันคือวิธีการของเพิ่นครับ เพิ่นพาผมเห็ด ผมก็เลยเห็นน้ำครับผม เอ้า ขี้ออกครับผม หนูตัวผู้พี่น้อง <coughs> เห็นหำมันอยู่ครับผมเห็นหำมันอยู่ <laughs> ย่างย่างพี่น้องย่างมือนี่ โอ้มันครับผม มันมันครับ มันหมูมันหมูมันมันมันครับตึ๊บนี่ จับไปครับเอามันมันไว้ครับ โอ้ยไข่มันตกออกมา นี่ อึ๊บ อย่างเป็นตัวเลยครับผมพี่น้อง เอา ล่าง ข้างหลังใส่ปะ อึ๊บ หนูจีกับตำบักฮุง อ้าวเนี่ยมัดไปใส่ ไม่สละไม่สละพี่น้องเอ้ยย่างหนูครับผม โอ้ทั้งนี้ใหม่ ตามบักฮุงล่อครับผม ตามบักฮุงครับผม เดี๋ยว วันนี้ตำบักฮุงจะมีผักครับผม ผักกาดห่อบ่เนี่ยห่อ ผักกระถินครับ ทุ่นครับผม เอาซ้ำนี่ เดี๋ยวกินกับปิ้งหนูครับผมมาพี่น้อง โอ้โหซับหลายว่าไดกินสองคนมันจะบุเบิดครับ สุกพอดีครับผม ไม่ต้องฟ้านดีครับ กินกันเองครับผม บ่ได้เฮ็ดขายครับเฮ็ดกินเองพี่น้องแซ่บๆมือหนึ่ง อึ๊บ เอาได้เวลาตำบักฮงครับผมพี่น้อง แต่ว่า ขอโทษที่ครับ <laughs> ไม่ได้เอาโคกออกมานำครับผม บักฮงหลายบ่นี่ บักฮงหลายงานเขาเลยครับ ล่นแท้ หกหินครับผม จำเป็น เฮ็ดจังไดได้มันมีอย่างสี่เนาะเอาเพชรบ่นี่ กินบ่ได้อย่ามาให้เด้อ บอกมันสั่น แม่นแนวบ่น้อแม่นแนวบ่น้อไปตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ตำแบบ <laughs> บ่ได้เอา ตำแบบอยู่ในป่าหรอกครับผมมา ปรุงเครื่องครับ มีดล่างอีกได้มีดล่างแบบสะอาดแล้วครับผม คันดีแต่ว่าไก่นี่ ต้มสดสนอต้มสดสนออยู่ครับผม คนใส่อหย่าง ใส่ถ้วยเอาครับผมเพราะว่าโคกมันหน่อยครับอู้ ลืมคาดตะเวา สอง สามพ่อครับเพื่อมันเข้ม มะนาวอยู่ในเอ่ยนี่ครับ บางคนก็จะใส่เปลือกมันน้ำครับก็จะว่าจังหอมครับผม ผมบ่ใส่ครับ พี่น้องเอ้ยตำหุงครับผม อีกยอด้วยโคกก็คือโคกหน่อยกว่าเนี่ยครับผมว่า มันจะหล่นนะครับ สูตรไหมครับผมจำเป็น ก็เจ้าเฮ็ดไก่ก็อยากไปห้องที่แหละครับเอาไปค้นอยู่บ้านเราครับผม <laughs> โอ้ย บอลครับแต่เพื่อเอาครับผม ขึ้นอยู่กับฝีมือครับ
ใส่เจอ
จะว่างเท่ากัน บ่ว่างเท่ต่ำบ่ฮู้กัน ไม่ต้องบ่เปลืองจานไร
อ๋อโอเค
นั่นแหละครับผมพี่น้องมาเด้อ อืมครับผมพี่น้อง ตำบักหุ่งครับ กับอีหยังก่อนปิ้งหนู
ปิ้งหนู
แซ่บๆเนี่ยไปพูดเนี่ยฮะเขาเจะมองก็เห็นครับ <laughs> เอา เอาข้าวเหนียวครับ โอ้ยกับข้าวครับผม เอากินให้แน่นี่อีหยังแหนม แหนมหัวไปเสียบทอดปิ้งหนูผมหรอก จ้องจ้องกันนี่พี่น้องครับผม มามากินข้าวเที่ยงน้ำกันครับ แต่ว่าบ่ายโมงกันแล้วล่ะ ตำหุ่งครับผม บ่แม่นตำ <laughs> อิหยังก่อ โซกเล็ก เอาบาทนี่ มาครับมา โอ้ยทุ่นกันอันนี้ทุ่นนะครับ ว่ามันบอนคันบอนกินบ่ได้ครับผม มันบอนนี่ขั้นปากเลย
แซ่บบ่
หืม
ก่อนแซ่บบ่ดีกว่า
หืม ห่อนห่อนครับ อื้อ อื้อนี่ครับผม เอาเอาบันเจ้า ไม่ยังกับพี่เอา ย่างหนู กับข้าวเหนียว ครับผักกระถินก่อน แซ่บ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  มา
พ่อเขาหากันทั่วแต่หนูเนาะ
มันแสบดิ <laughs> นี่มือแรกมากแบก แบกบ่วงสวนกันอยู่ไม่ลงจิตใจ
มันมันเนาะ
เฮ้ย
มันมันดิ
ข้าวเหนียว แซ่บหมานพ่อมือซ่อนคือว่าหมานเนาะติดตามครับผมแต่ในหัวรักชื่อว่าชีแก้วครับผม มีไอ้คลิปนี้คือคลิปปิ้งหนูตำบักฮุง ข้าวเหนียว แซ่บๆกินเพียบพี่น้องแล้ว <laughs> ไม่ต้องอยากน้ำดอกเด้อ <laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แต่คำปั่นยิ้มเราป่ะนี่ เอา ผมกะจิ อุตส่าห์กิน เห็นเบิด มันแสบ